วันนี้เรามา fan meeting ของ meenping นั่นเองนะฮะ
เราแบบอยากทำมันให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับช่องของ Petchpigz นะฮะวันนี้เรามามุมเดิมอีกแล้ว <laughs> มุมนี้ก็รู้แล้วว่าอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมวันนี้เรามา fan meeting ของ meenping นั่นเองนะฮะก็วันนี้จะมาให้กำลังใจน้องปิงนะครับผมสำหรับแฟนมีตครั้งแรกเนาะแล้วก็มาให้กำลังใจทั้งปิงแล้วก็มีนเลยนะครับผมวันนี้ซื้อตั๋วในราคา 2,000 บาทไปนั่งแบบหลืบๆแต่ว่าได้ fan benefit อีกแล้ว เหมือนตอนนี้คือเป็นแบบว่าเจ้าพ่อ fan benefit ไปแล้วอะสำหรับการซื้อบัตรคอนนะครับผมก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปดู sound check ด้วยนะครับแต่จริงๆซื้อคอนนี้เพราะว่าอยากดูซีรีส์เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศในงานในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะผมทั้งหน้างานแล้วก็ภายในงานเลยนะครับผม นี่ บัตรแข็งก็คือสวยมาก แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ meenping to the moon fan meeting นะจ๊ะ แล้วก็นี่ ได้รูปมาด้วย คุณปิงปิง เจ้าหนูปิง ด้านในก็น่าจะมีรูปมีนด้วยปะเปิดก่อน อ๋อ ก็คืออันนี้สุ่มปะสุ่มเหรอ สุ่มใบเดี่ยวได้ปิง แล้วก็รูปคู่ปิงกับมีน ไอ้ยะ หล่อมาก มาจ้าอยู่ในงานแล้วนะจ้าก็คือจองไว้แบบริมแบบเข้าออกได้แล้วก็ไม่มีใครมาเจอเราแน่นอน เดี๋ยวรอนะครับผมตอนนี้มาในรอบ sound check แต่เอาจริงโซนด้านหลังมันก็ไม่ได้ไกลนะ มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะนี่ซูมยังเห็นเลย ชัดด้วยนะเนี่ย
คิดถึงนะเนี่ย
เอออย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เกษตรจากเด็กวัดแข็งแรงพอเลย เราเช็คกันนะครับ
ครับผมขอเช็คนะฮะ
แต่ที่ไม่ได้แปลว่าเธอเหงาอยู่คนเดียว แต่ที่ไม่หมายความว่าเธอชอบฉันอยู่คนเดียวชอบเธอคนเดียว มันไม่เก็ตยังไงก็เธอ
แล้วดีแล้วอย่าไปอย่าไปเลยสนามบอล
ทำไมอ่ะ
อย่าไปเลย ดาราเยอะดาราเยอะ
เอ้ย
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วเสื้อ เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเธอเอาแต่ถามแต่เรื่องเดิมซ้ำๆว่ามีคนคุยป่ะถึงว่าชอบเธอคนเดียวมันไม่เก็ตยังไงก็เธอ เธอแหละ เออแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวก็หมายถึง
คือเอาจริงปะยังไม่ชินเลยเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตกใจ
ตกใจตกใจ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
Too good to be true. Can't take my eyes off of you. Trust in me when I say, oh pretty baby. Trust in me when I say. บอกมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้แชร์น้ำตาให้เธอ รักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างอยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ วันทำเธอเสียใจ
สวัสดีชาวแฟน Area 86 ด้วยนะครับผม ตัวอะไรอ่ะ
ทุกคน นะกันต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ ต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้ไหม เลือกตาสะท้อนแสงฟ้าจะเกิดอะไร หากจะชวนเธอไปที่ Yeah, this gon' be the one and only theme song. 너에게만 고정된 내 시선. 어두운 밤하늘 끝 twilight.
You are my everything. You are my everything. ฉันยังรู้เธอเสมอไป เธออยู่ในหัวใจ ไม่เปลี่ยนไป จนวันสุดท้าย You are my everything ที่ทำลงไป ฉันเสียใจ
แต่งงานกันนะ
เข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมายที่ทำลงไป ฉันเสียใจ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงๆเลยทุกๆคนเลยนะครับ
ขอบคุณแมวพี่เหรอ
ไม่ขอบคุณพี่ เราตื่นเต้นมากแล้วแบบเราแบบอยากทำมันให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยแบบอยากให้ทุกคนแบบ ขอบคุณมากๆครับแบบ ดีใจมากเลยแบบเห็นแบบพี่ๆน้องๆมาดูเวลาเขามาดูเรามันรู้สึกแบบ
เราเขินไงเราไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาอะไรเงี้ย
ดีใจมาก
อยากให้ทั้งคู่จับมือกันให้แน่นๆ แล้วก็ฝ่าฟันไปได้ด้วยดี
รู้สึกว่ามึงเนี่ยสมควรที่จะได้รับความรักมากๆ กูดีใจมากเลยนะที่แบบกูเห็น คนคอย support มึงแล้วก็รักมึง กูก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ดีใจมากๆที่ได้เห็น แฟนคลับทุกคนแบบทุกคนรั ปิงเยอะขนาดนี้แล้วก็อยากบอกปิงว่าเออ สู้นะเพื่อนเองเก่งมาตลอดอยู่แล้ว
ต่อให้ปิงเพิ่งเข้ามาแต่ก็สามารถเป็นน้องที่ น้องน้องเล็กที่พี่ๆทุกๆคนก็ รักแล้วก็เอ็นดูมากๆ
ใส่ตุ๊ดตุ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลิกเอาไว้คืนไว้นี้ใจมันต้องมาก่อน
ทุกแผ่นดินนั้นเป็นซาวเพราะกูไม่กินเหล้าไปให้มึงได้ยินไม่ต้องผสมผสานปะปนมีทั้งขมทั้งหวานมึงอย่าร้อยเพลงผสมผสานอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้พาไปสเกิร์ต
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแฟนมีต meenping นะครับผมตอนนี้ดึกดื่นแล้วเมื่อกี้ก็คือเพิ่ง high touch มานะครับผมเป็นบรรยากาศงานที่สนุกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าแล้วมันก็แฟนคลับน่าจะแบบเต็มอิ่มมากๆสำหรับคอนนี้นะครับผมเพชรเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะประทับใจมากๆเพราะว่าโชว์ทั้ง2วันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันคือความจริงใจแล้วก็ความที่เขาอยากเต็มที่กับงานนี้มากๆจริงๆนะครับผมสำหรับทั้งมีนแล้วก็ปิงเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็คือนั่งแบบว่าปลื้มปิ่มปลื้มใจแบบว่าน้องเก่งมากๆนะครับผมทั้งสองคนเลยนะฮะวันนี้ก็มาดูด้วยใจเหมือนกันนะครับผมยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับผมสำหรับแฟนมีตครั้งนี้นะครับผมทั้งสองคนเก่งพูดได้แค่นี้ว่าทั้งสองคนเก่งมากๆจริงๆนะครับผมขอให้แฟนคลับทุกคนรักน้องต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Petchpigz ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ